กติวันพ่อนะครับทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยคือริทก็จะได้ มีโอกาสอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อนะครับก็คือจะมีการแบบว่าริทกับพี่ริทนะครับพี่ชายริทแล้วก็น้องชายริทนะครับจะเอาเป็นพวงมาลัยมาอย่างนี้เนาะเอาพวงมาลัยมาแล้วก็เอาไปไหว้คุณพ่อในวันพ่อครับเอาไปวางที่ตักท่านนะครับแล้วก็กราบที่เท้านะครับแล้วก็ขอพรจากคุณพ่อนะครับให้คุณพ่อลูบหัวลูบหัวให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีการแบบว่าไปกินข้าวนอกบ้านกันนะครับในวันพ่อก็ถือว่าคือบ้านริทจะถือว่าวันพ่อเนี่ยก็คือจะเป็นวันสำคัญวันหนึ่งใช่ไหมครับก็ต้องแบบว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกคนในครอบครัวต้องมาเจอกันถึงแม้ว่าตอนนั้นริทจะอยู่เรียนอยู่ขอนแก่นหรือว่าพี่เรียนอยู่อุบลอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะก็ต้องแบบว่ากลับมาบ้านมารวมกันนะครับเพื่อเป็นมาทำกิจกรรมในวันพ่อนี้ครับปีนี้ริทก็คิดว่าวันพ่อเนี่ยริทคงไม่ได้กลับบ้านไปทำกิจกรรมเดิมๆเหมือนกับที่ริทกับที่บ้านเคยทำกันเนาะเพราะว่า ปีนี้ก็ติดงานนะครับก็ยังไงก็ปีนี้ถ้าเกิดวันพ่อปีนี้ก็ริทก็คงจะแบบว่าส่งข้อความไปหาเอาแทนส่งบีบีกันหรือส่งข้อความทางมือถือกันไปหาแทนแบบหรือโทรศัพท์ไปหาแทนอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับก็ถ้าเกิดคุณพ่อได้ดู StarClub ตอนนี้อยู่ก็อยากบอกเลยนะครับว่า ก็คิดถึงนะครับแล้วก็ โอ้ยเขินเวลาพูดอย่างนี้ก็ รักพ่อนะครับ